สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าเราก็มาเจอกันเวลาเดิมนะเจ้า ทุกครั้งที่ได้มาเจอกันเวลานี้นะเจ้าหรือว่าเวลาไหนก็ตามนะเจ้าถ้าได้เจอกับครูนูแล้วก็คือว่าเขาจะได้รับความรู้นะเจ้าแล้วก็จะแบ่งปันความรู้แบ่งปันกันออกไปเนาะ <laughs> ครูนูเป็นคนพะเยาคนหนึ่งนะเจ้า เป็นคนเหนือเขาก็อยากจะอู้เหนือเนาะก็เป็นธรรมชาติและเป็นตัวของตัวเฮานะเจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูนูก็มีความรู้มาแบ่งปันให้ทุกคนเช่นเคยค่ะ ยุคนี้นะคะ การที่ครูนูหรือว่าใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่ได้ออกมาไลฟ์ออกมาแบ่งปันความรู้นะคะ ทุกคนก็รู้กันหมดเลยว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่เราใช้พลังทวีของมือถือของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ แล้วฉะนั้นแล้วเวลาที่ครูนูหรือว่าใครก็ตามที่ได้ออกมาแบ่งปันความรู้นะคะ มันเป็นเพราะอะไรมันสามารถที่จะทำรายได้ให้เราได้หรือเปล่า หรือว่ามันช่วยสร้างรายได้ได้ยังไงนะคะ ซึ่งใครหลาย ๆ คนอาจจะกำลังจ้องด้อมด้อมมองๆอยู่นะคะ ว่าการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะ จะมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ หรือว่าทำรายได้ได้แบบไหนบ้างนะคะ วันนี้ครูนูก็นำความรู้นะคะ เกี่ยวกับการสร้างรายได้บนโลกโซเชียลนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ 3 วิธีนะคะ เป็นสิ่งที่ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ถ้าใครที่กำลัง <laughs> อยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ สามารถมาติดตามครูนูนะคะ หรือถ้าคุณได้เจอกับครูนูแล้ว คุณก็จะเจอไลฟ์สดของโค้ชครูต่างๆ เยอะแยะมากมายค่ะ ก็จะได้มาเจอกันอยู่ที่นี้นะคะ เดี๋ยวครูนูขอแบ่งปันความรู้ดีๆ ออกไปผ่านหน้าเฟซของครูนูก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่ครูนูออกมาแบ่งปันความรู้ครูนูรู้ค่ะว่าสิ่งที่เราออกมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับผู้คนนะคะ ฉะนั้นเราไม่ต้องออกมาไลฟ์อยู่คนเดียวนะคะ ต้องแชร์ออกไปค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าฉันออกมาไลฟ์ก็ไลฟ์ไปงั้นเลยนะคะ ไม่ได้แชร์ให้ใครดูนะคะ ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์นะคะ จงช่วยแชร์ตัวเองออกไป สนับสนุนตัวเองออกไปด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วครูขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ เพราะการที่เราแชร์และสนับสนุนตัวเองออกไปเนี่ย เรารู้ค่ะว่ามีคนอีกหลายคนนะคะ ที่เขายังต้องการความรู้และมีคนอีกเยอะแยะมากมายค่ะ ที่ยังไม่รู้นะคะครูนูเองนะคะ และ mastermind หรือว่าแม้แต่กระทั่งโค้ชครูคนสำเร็จเยอะแยะมากมายออกมาแบ่งปันนะคะ มีกันเยอะแยะค่ะ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปโฟกัสคนที่ออกมาทำแล้ว เราโฟกัสถึงว่าตอนนี้เป้าหมายของเรามันคืออะไร เราต้องการสื่อไปถึงคนที่เขายังไม่รู้นะคะ ว่าโลกออนไลน์มันสามารถทำแบบได้ง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ ทุกคนใครเข้ามาแล้วช่วยครูนูกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าเห็นครูนูแล้วนะคะครูนูนี่ต้องออกมาแบ่งปันผลประโยชน์ของตัวเองแน่เลยนะคะ ผลประโยชน์คือคุณงามความดีหรือความรู้ของเรานี่แหละมันเป็นผลประโยชน์ของครูนูเอง และครูนูเชื่อว่ามันสามารถส่งต่อให้กับผู้คนครูนูเลยไม่เก็บไว้คนเดียวค่ะ สิ่งไหนที่เราได้เรียนรู้มานะคะ เราจงส่งต่อมันออกไปค่ะ เพราะเราเชื่อว่าคนอีกเยอะแยะมากมาย สวัสดีค่ะ คุณเบญจนีขอบคุณมากนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูสวยรับเลยนะคะ คุณเบญจนี ตอนนี้เนาะการออกมาไลฟ์หน้ากล้องมันก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งเราออกมาโชว์ความสวยของเรานะคะ <laughs> ไม่ต้องให้สวยในแบบฉบับของใครค่ะสวยในแบบฉบับของเรานี่ดีที่สุดเลยนะคะเดี๋ยวครูนู แชร์ตัวเองออกไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะคุณเบญจนีเข้ามาแล้วถ้าเห็นไลฟ์นี้มีประโยชน์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูด้วยนะคะครูนูก็ ขอแชร์ <laughs> ตัวเองออกไปก่อนนะคะโอเคแชร์เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาพูดถึงวิธีการสร้างรายได้นะคะบนโลกโซเชียลนะคะเพราะตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะว่าการที่เราต้องการ ที่จะเริ่มต้นนะคะการทำออนไลน์เริ่มต้นที่อยากมีรายได้เหมือนกับว่าเป็นรายได้เสริมเมื่อก่อนถ้าเมื่อก่อนยุคก่อนนู้นนะคะที่คุณเรียนหนังสือนานมากๆเลยเนาะ <laughs> เราอยากจะหารายได้เสริมอะไรแบบนี้เราก็ต้องแบบไปหางานพาร์ทไทม์ทำนะคะบางครั้งตอนเรียนน่ะก็ยังมีคนที่แบบว่าเรียนจบช่วงนั้น พอเลิกเรียนแล้วก็ไปหางานทำตอนหลังเลิกเรียนอะไรแบบนี้ค่ะแต่ตอนนี้ถ้าถึงแม้ว่าคุณทำงานอยู่คุณเรียนอยู่คุณสามารถมาทำงานพาร์ทไทม์ได้โดยการมาทำออนไลน์ค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะแต่คนที่ยังไม่เรียนรู้คนที่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่จุดนี้หรือว่าคนที่เขายังไม่รู้มีอีกเยอะแยะมากมายค่ะฉะนั้นครูนูก็ขอเป็นสื่อหนึ่งนะคะที่จะส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ออกไปสู่โลกใบนี้นะคะเพราะเชื่อว่ายังมีคนอีกเยอะแยะค่ะที่เขายังรอความรู้จากเราอยู่นะคะอย่าคิดว่าอุ๊ยรู้ก็แค่นั้นแหละไม่ต้องออกไปบอกใครหรอกเพราะว่าไม่รู้จะมีคนรับฟังหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะถ้าครูนูคิดแบบเนี้ยคงไม่มีครูนูในวันนี้แน่นอนค่ะเพราะครูนูเชื่อว่าทุกสิ่งที่เรารู้เนี่ยมีคนอีกเยอะแยะมากมายค่ะที่ไม่รู้เพราะเมื่อก่อนครูนูก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องแบบนี้ค่ะแต่วันหนึ่งเราได้เปิดใจเราได้ขึ้นมาเรียนรู้อยู่บนโลกโซเชียลมันทำให้เราได้รับความรู้มากมายนะคะเป็นความรู้ที่เราคิดว่าคงจะไม่มีแบบนี้ทั้งๆที่มันมีมากมันมีก่อนหน้าที่เราจะรู้อีกนะคะ <laughs> มันเป็นความภาคภูมิใจเนาะที่ว่าเราได้รู้ในสิ่งที่มันมีประโยชน์ฉะนั้นแล้วนะคะ ในเมื่อเรารู้ว่ามันมีประโยชน์นะคะเราจงนำออกมาแบ่งปันค่ะวันนี้นะคะเทคนิคแรกนะคะวิธีแรกเลยนะคะที่จะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้บนโลกโซเชียลนะคะคือคุณตั้งตัวเองนี่แหละค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เลยนะคะอย่างครูนูก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างตัวตนนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำคลิปทำภาพนะคะและก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการสอนสร้างแรงบันดาลใจนะคะซึ่งในส่วนนี้เราสามารถรวบรวมกันได้นะคะเพราะทุกครั้งที่เราออกมาแบ่งปันแบบนี้เราก็เหมือนกับว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเพราะคนอีกเยอะแยะเลยค่ะที่เขากำลังหมดพลังนะคะแต่พอได้มาเห็นหน้าครูนูบ้างนะเห็นโค้ชครูทุกคนนะคะที่เขาออกมาแบ่งปันพลังงานดีๆนะเขาจะมีพลังใจค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการเป็นใครนะคะ คุณไม่ต้องรอให้ใครมาแบบบอกคุณว่าควรจะทำแบบนั้นนี้นะควรจะทำแบบนี้นะอะไรแบบนี้ไม่ต้องรอใครค่ะแค่เรารู้และตั้งตัวเองขึ้นมาเลยค่ะสร้างตัวเองมาเลยว่าคุณต้องการเป็นใครคุณต้องการทำอะไรนะคะออกมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆและนำความรู้นะคะสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเชี่ยวชาญนั่นน่ะออกมาส่งต่อนั่นแหละเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดค่ะเพราะยุคนี้นะคะไม่ต้องรอนะคะว่าคนนั้นจะมาบอกเรามายกว่าเอ๊ะครูนูเป็นครูเพราะจริงๆแล้วครูนูก็ไม่ได้เป็นครูนะคะแต่แค่เรามา สอนแบบนี้เรามาแชร์แบบนี้นะคะเหมือนกับเราก็มาสอนคนเนาะ สอนในที่นี้เหมือนกับว่าสอนตัวเองด้วยนะคะมันก็เลยเราก็เลยตั้งตัวเองเลยว่าเป็นครูไปเลยนะคะสวมมงกุฎให้กับตัวของคุณเองเลยค่ะตั้งตัวเองไปเลยสร้างตัวเองขึ้นมาค่ะอยากจะเป็นใครไม่ต้องรอให้ใครมาสร้างคุณสร้างคุณตัว ละครน่ะที่คุณต้องการอยากจะเป็นอยากจะเล่นนั่นน่ะ ขึ้นมาทันทีทันใดเลยค่ะเพราะออนไลน์ไม่มีใครมาแบบ สืบอะไรของคุณหรอกค่ะเขาแค่รู้ว่าคุณเป็นใครเขาก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อเป็นแบบนั้นนะมาฟังแบบนั้นแบบนี้นะคะไม่มีใครมาคิดว่าอุ๊ยทำไมต้องเป็นแบบนั้นทำไมต้องมาสร้างให้เป็นแบบนั้นนะคะเรารู้ตัวของเราค่ะว่าสิ่งที่เรานำออกมาแชร์เรานำออกมาส่งต่อนะมันมีประโยชน์และมีคุณค่ากับผู้คนสิ่งแรกที่เราได้เราก็ได้คุณค่าของตัวเราเองนะคะและเราก็มีความรู้สึกว่าอ๋อในเมื่อฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกมาสร้างตัวตนในการทำภาพทำคลิปนะคะและก็สร้างแรงบันดาลใจเนี่ยมันก็โคตรสุดยอดเลยค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะถ้าคุณอยากจะมีรายได้บนโลกออนไลน์หรือบนโลกโซเชียลเนาะคุณก็แค่สร้างตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะคุณอาจจะเก่งในการทำภาพคุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำภาพคุณเก่งเกี่ยวกับการทำวิดีโอนะคะทำไลฟ์หรือว่าอะไรก็ตามก็ตั้งตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญขึ้นมาได้เลยค่ะไม่ต้องรอให้ใครมาชี้ว่าคุณต้องเป็นแบบนั้นคุณต้องเป็นแบบนี้นะคะถึงแม้วันนี้คุณอาจจะเป็นแม่บ้านนะคะหรือว่าคุณก็แม่บ้าน expert ไปเลยนะคะ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญเพราะว่ายุคนี้อะไรก็สามารถที่จะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญได้แล้วเพราะถ้าคุณออกมาเป็นผู้เชี่ยวชาญแบบเนี้ยคนที่เขาเป็นเหมือนคุณน่ะเขาก็ยังจะรู้สึกว่าอ๋อเป็นแบบนี้ได้ด้วยเลยนะคะเหมือนกับว่าเราก็สามารถที่จะเป็นแรงผลักดันให้คนอื่นน่ะไปดึงพลังคนอื่นขึ้นมาได้ด้วยแบบนี้นะคะฉะนั้นสร้างตัวเองขึ้นมาเลยนะคะคุณอยากเป็นใครคุณอยากจะเชี่ยวชาญในเรื่องไหนนะคะจงปั้นตัวคุณเองขึ้นมาไม่ต้องรอให้ใครมาปั้นนะคะรู้ไหมถ้าคุณสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญบนโลกออนไลน์ได้คุณก็สามารถที่จะสร้างรายได้บนโลกโซเชียลได้แล้วค่ะ และสิ่งที่สองเลยนะคะคือวันนี้นะคะเวลาที่เราออกมาสร้างตัวตนเวลาที่เราออกมาทำคลิปเราออกมาทำไลฟ์แล้วนะคะเราออกมาไลฟ์สดแบบนี้เราก็ต้องหากลุ่มเป้าหมายของเราค่ะว่าวันนี้เราต้องการให้ใครมาเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะอย่างครูนูนะคะต้องการออกมาสร้างตัวตนใช่ครูนูเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างตัวตนนะคะครูนูก็ออกมาหากลุ่มเป้าหมายที่เขาอ่ะยังไม่กล้าที่จะออกมาสร้างตัวตนนะคะยังไม่กล้าที่จะ ทำอะไรเกี่ยวกับโลกโซเชียลเลยนะคะแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเพราะครูนูเองนะคะรู้สึกว่าเวลาที่เราออกมาไลฟ์แบบนี้เราก็เห็นคนเยอะแยะทำแต่เราโฟกัสไปถึงคนที่เขายังไม่กล้าทำนะคะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือคนที่เขายังไม่กล้าคนที่เขายังไม่มั่นใจนะคะเพราะยุคนี้มีคนมากมายค่ะที่แบบเพิ่งจะคิดว่าอุ๊ยฉันเคยคิดว่าฉันจะขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะแต่ยังไม่ได้กล้าขึ้นมานะคะถ้าวันนี้เรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือกลุ่มนั้นนะคะเราสามารถที่จะออกมาแชร์มาส่งต่อและก็แชร์เข้าไปในกลุ่มต่างๆที่เรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราอยู่ในนั้นนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีงบประมาณนะคะคุณสามารถที่จะยิง ad โฆษณาออกไปได้ค่ะเพราะการยิง ad โฆษณานั้นนะคะเป็นเหมือนกับการแจกใบปลิวเช่นกันค่ะแต่มันจะต้องเป็นการเสียเงินนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้เสียเงินเยอะนะคะคุณเริ่มต้น30กว่าบาทคุณก็สามารถที่จะยิงโฆษณาไปถึงกลุ่มเป้าหมายของคุณได้แล้วค่ะ แต่ถ้าแรกๆใครที่เพิ่งทำนะคะหรือว่ารู้สึกว่ายังไม่มั่นใจมากพอเราก็แค่ออกมาไลฟ์หน้าสดแบบนี้ก่อนนะคะแต่พอวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณต้องการเจาะจงกลุ่มเฉพาะของคุณอย่างที่สุดคุณสามารถที่จะยิงโฆษณานะคะหรือว่าจ่ายเงินให้กับพี่มาร์กนะคะแล้วแจกเขาจะช่วยคุณแจกใบปลิวโดยการยิงไปถึงกลุ่มเป้าหมายของคุณได้ที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ แรกๆครูนูเชื่อว่าทุกคนก็อาจจะยังไม่กล้าที่จะยิงเพราะว่ามันอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกว่าฉันยังไม่รู้จะยิงกลุ่มไหนแบบนี้นะคะซึ่งครูนูเองก็เคยยิงโฆษณานะคะแต่รู้สึกว่าการที่ยิงโฆษณาบางครั้งถ้าเราแบบยิงเยอะๆนะคะบางคนมีความรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้เป้าตามที่เราต้องการอะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วถ้าการยิง ad โฆษณาเราก็ต้องใช้งบประมาณตามที่คุณต้องการนั่นแหละค่ะเนาะ ฉะนั้นถ้าใครที่ยังใหม่ๆอยู่นะคะ เป็นก็ยังไม่กล้าเลยค่ะอ๋อ เบนคุณเบนนะคะกล้าค่ะคุณเบนคุณนูมีคอร์สฟรีนะคะที่สอนการไลฟ์สดคุณเบนสามารถเข้ากลุ่มได้นะคะเดี๋ยวครูนูจะเชิญเข้าไปเนาะเพราะว่าในไลฟ์ในอะไรนะกลุ่มฟรีนั่นนะคะครูนูสอนสร้างตัวตน21วันค่ะคุณเบญจนี <laughs> มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆถ้าคุณเบญจนีได้ไลฟ์ครั้งแรกแล้วจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยแบบมันก็ไม่ได้ยากนะคะมันก็เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ อ๋อยังไม่ได้ทำเพจเลยเหรอคะน่า โชคดีมากๆเลยค่ะในคอร์สของครูนูนะคะเป็นคอร์สฟรีนะคะมีทั้งการสอนยิงอะไรนะเขาเรียกสร้างเพจแล้วก็ทำคลิปวีดีโอนะคะแล้วก็ สวัสดีค่ะโค้ชออนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูขอบคุณโค้ชออนมากๆเลยนะคะครูนูในคอร์สของครูนูนะคะเป็นคอร์สฟรีนะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชออน ครูสอนตัดต่อคลิปแล้วก็มีการทำเพจนะคะแล้วก็การออกมาไลฟ์ด้วยค่ะในนั้นนะคะมีลูกศิษย์อยู่40คนแล้วนะคะเป็นคอร์สฟรีที่คุณสร้างขึ้นมานะคะคุณเบญจนียังไม่กล้าออกหน้ากล้องนะคะขอบคุณมากนะคะโค้ชออนที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ รักและขอบคุณโค้ชออนรักและขอบคุณคุณเบญจนีมากๆเลยนะคะที่คอยมาส่งพลังใจให้กันตลอดระยะเวลาเดินทางไปถึงเป้าหมายคุณนู ขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะที่คอยส่งมาให้คุณนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ใครที่อยากมีแบบความกล้าความมั่นใจนะคะรู้ไว้เลยว่าการที่เราออกมาสร้างตัวตนนั้นนะคะเราต้องหากลุ่มเป้าหมายของเราสวัสดีค่ะมาดามแมมขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ ไม่เก่งโทรศัพท์เท่าไหร่ค่ะอย่าบอกว่าตัวเองไม่เก่งนะคะคุณเบนเราทำได้แน่นอนค่ะเรื่องง่ายๆเลยนะคะเพราะยุคนี้โทรศัพท์มันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับเราแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะโค้ชออน ขอบคุณมากค่ะ มาดามแมมเนาะเราจะเจอกันเวลาประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยค่ะขอบคุณโค้ชออนที่ช่วยครูนูแชร์นะคะและคุณเบนเวลาที่เราบอกตัวเองว่าเราไม่เก่งเราก็จะเป็นแบบนั้นฉะนั้นเราต้องบอกตัวเองว่าเราเก่งนะคะเหมือนมาดามแหม่มเหมือนโค้ชออนบอกว่าโค้ชออนเก่งมาดามแหม่มเก่งครูนูเก่งนะคะเราก็เก่งเหมือนตามที่เราบอกนั่นแหละเนาะฉะนั้นคุณเบนต้องบอกตัวเองใหม่ว่าคุณเบนใช้โทรศัพท์ได้เก่งมากแล้วก็ง่ายๆสบายๆเองนะคะแล้วก็ทักษะเทคนิคที่3นะคะวิธีที่3ที่จะทำให้คุณสร้างรายได้นะคะบนโลกโซเชียลได้นะคะก็คือวันนี้การที่เราทำงานเมื่อก่อนถ้าเราทำงานออฟไลน์เนาะเราก็จะไม่มีการทำงานเป็นอัตโนมัติเวลาที่เราหยุดงานนะคะหรือว่าเวลาที่เราเลิกงานแล้วก็คือเลิกงานไปเลยนะคะหรือว่าใครที่ขายของเราก็ไม่สามารถที่จะทำเป็นอัตโนมัติได้เนาะเมื่อก่อนการทำงานออฟไลน์แล้วก็ปิดร้านก็คือปิดเลยไม่ได้ขายอะไรอีกเลยนะคะ <laughs> ใช่ค่ะไม่เก่งเราเรียนรู้ได้เนาะคุณออนเนาะตอนนี้ยุคนี้แค่เราเปิดใจที่จะเรียนรู้และฝึกฝนเราเก่งได้อย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นวันนี้เนาะถ้าเราอยากจะเก่งเราอยากจะเรียนรู้อ่ะเราแค่เปิดใจและเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มในสังคมนั้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วคนที่เขาเก่งอ่ะเขาก็เคยไม่เก่งมาก่อนคนที่เขารู้มากอ่ะเขาก็เคยไม่รู้มาก่อนแบบนี้เราก็เลยแบบมีรู้สึกมีกำลังใจใช่ไหมคะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าอ๋อฉะนั้นแล้วออนไลน์หรือว่าโซเชียลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆเลยนะคะเราแค่ วันนี้เสื้อสวยขอบคุณมากค่ะมาดามแมน อ๋ออย่าคิดว่ามันแพงค่ะเพราะว่าในคอร์สนะคะ คุณเบนในคอร์สฟรีก็มีเยอะแยะค่ะคุณเบนถ้าเราเปิดใจนะคะอย่างครูนูก็มีกลุ่มที่เป็นคอร์สฟรีนะคะเดี๋ยวครูนูจะเชิญ คุณเบนเข้าไปเนาะคอร์สฟรีที่เรียนฟรีมีทั้งไลฟ์สดทั้งการตัดต่อวิดีโอเลยนะคะง่ายๆเลยค่ะพอรู้สึกว่ามีพื้นฐานก็อยากจะเรียนเพิ่มเติมกับครูโค้ชคนไหนหรือว่าถูกจริตกับใครเราก็ไปเรียนได้ค่ะและยุคนี้ การที่เราแบบอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรอ่ะมีคนที่แบบออกมาสอนเราเยอะมากถ้าเราชอบใครนะคะคอร์สฟรีก็เยอะแยะเลยค่ะคุณเบนเก่งได้อย่างแน่นอนนะคะใช่ค่ะโค้ชออนเนาะออนไลน์เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆขอเพียงแค่เราอ่ะเปิดใจและยอมเรียนรู้นะคะขอบคุณคุณเบนเช่นกันนะคะไม่รู้เราก็สามารถเรียนรู้และถ้าเราบอกตัวเองว่าฉันเรียนรู้และเก่งได้ทุกเรื่องเราก็สามารถทำได้แน่นอนค่ะครูนูโค้ชออนมาดามแหม่มก็เคยไม่เก่งมาก่อนแต่พอวันหนึ่งเราได้เริ่มลงมือทำเราจะรู้ว่าอ๋อไอสิ่งที่ฉันคิดว่ามันไม่เก่งสิ่งที่ฉันคิดว่าฉันไม่เก่งสิ่งที่ฉันคิดว่ามันยากอ่ะจริงๆแล้วมันก็ง่ายๆสบายๆนั่นแหละถ้าคุณเบนได้เข้าไปเรียนรู้นะคะคุณเบนจะรู้ว่าอ๋อทุกคนที่เขาเคยแบบตอนนี้เราเห็นเขาสำเร็จแล้วอ่ะ เหมือนครูนูเหมือนโค้ชออนเหมือนมาดามแหม่มคือออกกล้องแล้วมั่นใจแล้วแบบเนี้ยเขาก็เคยไม่มั่นใจเขาก็เคยกลัวมาก่อนใช่ไหมคะใช่ค่ะโค้ชออนเนาะแค่เราเปิดใจพอเราเปิดใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะตามมาเองค่ะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะสร้างรายได้เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเอางานของเรามาเป็นงานอัตโนมัติงานอัตโนมัตินี่คือแบบไหนก็คืออย่างเช่นเวลาที่เราเลิกงานแล้วหรือว่าเราไม่ได้ทำงานเราหยุดงานแบบเนี้ยอย่างการค้าขายเวลาที่วันไหนที่เราปิดร้านเราก็ยังมีรายได้ก็คือการที่เราขึ้นมาทำออนไลน์นั่นแหละเนาะขอบคุณมากค่ะโค้ชออนสำหรับหัวใจนะคะ ก็คือวันนี้ถ้าคุณมาทำงานออนไลน์คุณสามารถที่จะสร้างรายได้ตัวเองโดยการทำคอร์สออนไลน์นะคะทำคลิปวิดีโอเป็นเหมือนกับว่าเป็นเซลแมนให้กับเราตลอดเวลาแม้กระทั่งยามที่เราหลับใช่ไหมคะเห็นไหมเวลาที่เราแบบเลิกงาน5 โมงแล้วหรือว่าวันไหนที่เราไม่ได้ไปทำงานนะคะวันเสาร์อาทิตย์เราเห็นคลิปวิดีโอต่างๆมากมายนะคะหรือว่าการไลฟ์สดของผู้คนเยอะแยะมากมายก็ยังอยู่ในหน้าเฟซของเราอยู่ในโลกโซเชียลอยู่ในมือถือของเรานั่นแหละหมายความว่าเขาสามารถที่จะเอางานของเขาหรือเอาสินค้าของเขามาขายได้ตลอดเวลานะคะเพราะการทำออนไลน์ตอนนี้มันช่วยให้คุณประหยัดแรงงานของคุณคุณแค่ทำคลิปหรือว่าคุณแค่ไลฟ์แบบเนี้ยมันก็สามารถที่จะทำให้ผู้คนเห็นคุณได้ตลอดเวลาและก็เป็นการที่แบบฟรีๆด้วยเนาะเหมือนกันลงคลิปในเพจของคุณลงคลิปใน Facebook ของคุณหรือว่าแล้วก็เราก็แชร์เข้าไปในกลุ่มอะไรแบบเนี้ยมันก็สามารถทำให้ผู้คนเห็นเราได้ตลอดโดยที่เราไม่ต้องยิง ad ก็ได้แต่ถ้าเรายิง ad ด้วยได้ก็ดีนะคะ แต่ถ้าใครที่เริ่มทำใหม่หรือว่ารู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะยิงหรือว่ายังไงเราก็แค่เอาวิดีโอของเราเนี่ยแชร์ออกไปเยอะๆแบบนี้นะคะหรือว่าเอาลงหน้าเฟซของเราหน้าเพจของเราแค่นี้มันก็เป็นอัตโนมัติแล้วนะคะและการสร้างคอร์สออนไลน์นั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะสร้างครั้งเดียวนะคะคนก็เข้ามาเรียนได้ตลอดเลยนะคะแบบนี้มันเหมือนกับว่าถึงแม้เราปิดร้านอ่ะ แต่เรายังสามารถขายสินค้าได้ตลอดเวลานะคะถ้าวันนี้อย่างครูนูขายของตลาดแล้วปิดร้านก็ไม่ได้มีรายได้ค่ะแต่การทำงานออนไลน์เราสามารถโพสต์สินค้าของเราได้ตลอดและมีคนเห็นตลอดแบบนี้เนาะนั่นมันก็หมายความว่าอุ๊ยยุคโซเชียลเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้ผู้คนแบบนี้เองมีหน้าล่ะแม้กระทั่งเราเองก็ยังซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ <laughs> คุณเห็นไหมเวลาที่แบบเราอยากจะซื้ออะไรแม้กระทั่งดึกดื่น แบบยังไงอ่ะก็ซื้อได้หมดอ่ะ <laughs> ไม่ต้องว่าต้องซื้อเวลานั้นซื้อเวลานี้ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าการทำงานบนโลกโซเชียลนั้น จะมีการปิดนะคะคือเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะเหมือนเซเว่นเลยก็ว่าได้เนาะ <laughs> ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะถ้าใครที่อยากจะขึ้นมาบนโลกออนไลน์อยากจะมาสร้างรายได้แบบอัตโนมัตินะคะก็สามารถที่จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะคะคุณควรที่จะรู้ว่าตอนนี้อะไรอะไรมันก็เราเองก็เถอะเนาะขนาดคุณหนูเองนะคะก็ยังซื้อขายบนโลกออนไลน์แบบนี้แล้วโค้ชออนนะคะมาดามแหม่มคุณเบนก็เหมือนกันใช่ไหมคะเรายังช็อปออนไลน์เลยนะคะฉะนั้นเราเองก็สามารถที่จะขึ้นมาเป็นผู้สร้างได้เช่นกันมาเป็นผู้ขายออนไลน์ได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือคุณควรที่จะตั้งตัวเองนะคะข้อแรกเลยเนาะตั้งตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะวันนี้คุณเชี่ยวชาญในเรื่องไหนนะคะไม่ต้องรอให้ใครมาบอกคุณว่าครูนูนะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะครูนูต้องเป็นครูนะอะไรแบบนี้ไม่ต้องรอค่ะเราเลือกของเราเองเราอยากเป็นใครเราต้องการมาสอนเรื่องไหนนะคะคุณก็เลือกและก็ใส่มงกุฎให้กับตัวเองเลยอย่างครูนูก็มาใส่มงกุฎตัวเองว่าเป็นครูนูมาสอนสร้างตัวตนนะคะมาสอนสร้างแรงบันดาลใจและมีการสอนคลิปวิดีโอด้วยเนาะก็สามารถรวบรวมได้เพราะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะวันนี้คุณเชี่ยวชาญสิ่งไหนคุณก็ พาตัวเองขึ้นมาแล้วมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเลยค่ะซึ่งมันจะนำให้คุณไปสู่การสร้างรายได้ในอนาคตบนออนไลน์ได้อย่างแน่นอนค่ะและสิ่งที่สองเลยนะคะพอคุณตั้งตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วคุณก็ต้องหากลุ่มเป้าหมายของคุณด้วยการออกมาไลฟ์สดแบบนี้นะคะมาหากลุ่มเป้าหมายของคุณแชร์เข้าไปในกลุ่มที่คุณต้องการให้คนกลุ่มนั้นรับรู้คนที่เขาจะมาเป็นลูกค้าของคุณนะคะหรือถ้าใครแบบต้องการแบบโปรโมตตัวเองแบบเสียเงินก็ใช้วิธีการยิง ad อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะยุคนี้ทำได้แบบง่ายๆหลายช่องทางถ้าคุณเปิดใจขึ้นมาบนโลกโซเชียลแล้วคุณก็จะรู้เองค่ะว่าวิธีหากลุ่มเป้าหมายของคุณควรทำยังไงนะคะทำแบบไหนดีนะคะ และหากลุ่มเป้าหมายแบบไหนขายสินค้าแบบนี้ขายกับข้าวแบบนี้ต้องหากลุ่มเป้าหมายอะไรแบบไหนเพราะว่าตอนนี้กลุ่มการขายออนไลน์หรือว่ากลุ่มที่เขาทำงานออนไลน์ที่เป็นกลุ่มเดียวกันกับเราก็เยอะแยะมากมายค่ะเชี่ยวชาญในการสร้างตัวตนก็แชร์เข้าไปในกลุ่มสร้างตัวตน ขายสินค้าขายสบู่ขายกาแฟก็แชร์เข้าไปในกลุ่มค้าขายฟรีค้าขายกาแฟค้าขายเครื่องใช้อะไรแบบนี้เยอะแยะเลยค่ะหรือใครต้องการแบบเจาะจงแบบจริงๆเลยถ้าให้ต้องการให้พี่มาร์คช่วยก็ยิง ad โฆษณาไปเลยแบบนี้นะคะและก็ขั้นตอนที่3เลยนะคะวันนี้ถ้าเราขึ้นมาอยู่บนออนไลน์แล้วเรา สามารถที่จะสร้างรายได้ของเราหรือว่าทำงานของเราที่เราทำอยู่ตอนนี้เป็นอัตโนมัติถ้าเราอยู่ในออฟไลน์เราไม่สามารถที่จะทำเป็นอัตโนมัติได้อยู่แล้วนะคะเวลาทำงานประจำก็เข้า8ออก5พอหลังจากเลิกงานแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้แล้วก็ไม่มีรายได้แล้วก็คือเป็นรายได้แบบรายเดือนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะถ้าอยากต้องการพาร์ทไทม์ก็ต้องไปหางานทำเพิ่มแบบนี้แต่ตอนนี้การทำงานเพิ่มนะก็คือการทำงานออนไลน์ง่ายที่สุดนะคะอยากขายอะไรก็หาสินค้ามาขายนะคะแต่ถ้าเราอยากให้รายได้ของเรามีอัตโนมัติหรือว่างานของเราที่เราทำอยู่เป็นอัตโนมัตินะคะอย่างครูนูนะคะมีคอร์สออนไลน์มีทั้งคอร์สฟรีนะคะทั้งคอร์สแบบเสียเงินเราก็สามารถที่จะทำคอร์สออนไลน์มาได้แล้วก็แชร์ออกไปตามกลุ่มต่างๆแบบนี้นะคะและก็ทำคลิปวิดีโอเพื่อโปรโมตตัวเองนะคะ ออกไปนะคะตามเพจของเราเฟซของเรานะคะแล้วก็ตามกลุ่มต่างๆแบบนี้นะคะมันก็สามารถทำให้ผู้คนเห็นเราได้ตลอดเวลาค่ะหรือใครต้องการแบบขายสินค้าก็ไปขายในเขาเดี๋ยวนี้เขาก็มีกลุ่มขายนะคะมี Shopee เนาะ Lazada อะไรแบบนี้ก็เยอะแยะเลยค่ะเห็นไหมว่าถ้าเราต้องการแบบมีรายได้บนโลกโซเชียลก็สามารถที่จะไปขายสินค้าได้ตามที่ต่างๆทั้งที่ไม่ต้องรอว่าฉันต้องเลิกงานก่อนอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าฉันต้องแบบ วันนี้ฉันไม่ได้ไปตลาดนะฉันไม่มีรายได้วันนี้ฉันหยุดงานนะฉันคงไม่มีรายได้ใช่ไหมแต่คุณสามารถมีรายได้ตลอดโดยการที่โพสต์สินค้าออกไปทำวิดีโอออกไปยิ่งการทำวิดีโอนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะว่าจะเป็นเซลแมนให้กับคุณเลยนะคะในการขายสินค้าเห็นไหมเวลาที่เรา ไล่สไลด์หน้าฟีดเราก็เห็นมี โปรโมทต่างๆมากมายเป็นวิดีโอขายสิ่งนั้นขายสิ่งนี้นะคะนั่นแหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะงั้นทั้ง3วิธีนะคะถ้าใครต้องการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถเรียนรู้กับครูนูได้เลยค่ะครูนูมีทั้งคอร์สฟรีนะคะแล้วก็คอร์สเสียเงินนะคะสนใจคอร์สเรียนไหนก็ทักสอบถามครูนูมาได้เลยนะคะหรือต้องการปรึกษากับครูนูตัวต่อตัวนะคะเป็นแบบ private coaching หรือว่า private video call ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะยินดีให้คำปรึกษานะคะถ้าวันนี้เราเปิดใจที่จะเรียนรู้เราก็เก่งขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะเราต้องการรู้อะไรยุคนี้ยุคโซเชียลอะรู้ได้แบบง่ายๆสบายๆมีทั้งของฟรีและของเสียเงินนะคะเราชื่นชอบแบบไหนก็พาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นค่ะและคุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่ สำเร็จยิ่งใหญ่เติบโตบนออนไลน์ได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะ ขอบคุณโค้ชออน ขอบคุณมาดามแมม ขอบคุณคุณเบนนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ และก็กดติดตามครูนูตลอดเลยนะคะ และก็ฝาก ติดตามครูนูในทุกๆวันแบบนี้เลยนะคะ <laughs> เราก็จะคอยส่งพลังใจกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ ยืนหยัดพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ เพราะโลกนี้นะคะ มันจะไปอย่างรวดเร็วและรุนแรงมาก ฉะนั้นเราต้องเอาตัวของเรามาอยู่ในกลุ่มที่เขาพัฒนาตัวเองตลอดเวลาค่ะ เราเก่งได้อย่างแน่นอน บอกตัวเองทุกวันว่าฉันเก่งได้ ฉันทำได้นะคะ แล้วเราก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่แบบสำเร็จยิ่งใหญ่ในออนไลน์ในบนโลกโซเชียลได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะ ทั้งคนที่ชมสดและก็ย้อนหลังนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ รักและขอบคุณโลกออนไลน์ รักและขอบคุณมหาปัญญาจากครูบาอาจารย์ทุกคน และกัลยาณมิตรทุกคนที่มาส่งพลังใจให้กันตลอดเวลาเลยนะคะ มาเจอกับครูนูวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ มาดามแมม ขอบคุณเจ้า